สิบ อันดับเหรียญยอดนิยมหลวงพ่อทบวัดพระพุทธบาทชนแดน สิบ เหรียญอามฉลองอายุ เก้าสิบสี่ ปีปี สองพันห้าร้อยสิบหก เก้า เหรียญสร้างวิหารวัดจันนิมิตรปี สองพันห้าร้อยสิบสอง แปด เหรียญกนกข้างออกวัดช้างเผือกปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เจ็ด เหรียญรุ่นทูลเกล้าออกวัดโพทองปี สองพันห้าร้อยสิบแปด หก เหรียญรุ่นเสาห้าปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ห้า เหรียญเสมาหลังสิงห์ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด สี่ เหรียญโดดร่มปี สองพันห้าร้อย สาม เหรียญน้ำเต้าปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด สอง เหรียญพุ่มข้าวบินปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม หนึ่ง เหรียญรูปไข่รุ่นแรกปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ